ไอไอ
ครับนี่ครับว่าอิงแองปลาครับ
ยังไม่เปิด
เออ
ไอ้อิงแองปลามี
เบิ่งค่ะ
แองปลาบ้างอยู่เอียงบ่อุบครับเบิ่งมือ
เฮ้ยกู
หอมตั้งแต่
กูจะดังแล้วเว้ย
เดี๋ยวหมาย
เออ
เดี๋ยวหมาย
ใส่ ใส่บางหน้าจังหน่อย
โอ้ ไอ้งานไงครับโอ้เบิ่งครับ
ใส่บางหน้าจังหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวหมายมา
โอ้ย หาเท้าก็แอบเปลือกครับโอ้ยพ่อครับมึงครับ โอ้ยอาย
ลง YouTube เลย
ผมเนี่ยโอ้ยพ่อมึงเนี่ย ไอ้บังไงวะ ไอ้บังไอ้แองแองปลาอย่างเงี้ย ไอ้มึงเลยวะ
ถูก
ไอ้มึงไอ้เองนี่บ่
อย่าเล่นจังหวัดอย่าเล่นจังหวัด
เราเองวะไอ้อ่างไอ้มึงเลยเปล่า
ถ้าเล่นจังหวัดจะมีเรื่อง
อร่อยอร่อยอยู่
ในงวดนี้ไม่ขายหวยนะ
เออ กูมีอื้อไว้หวยอ่ะ
เย่
ไปลง YouTube เลย
อีโอไม้ โอ้หัวบ้าอาย อิงแองปลาเออเอียงกับโบอุบ ไอ้ไอ้อิงห้องนี่เออมีห้องเลยเบิ้งกับพวก ต้องเป็นไงงอไงงอ
ยูจะดูอยู่จะแต่งส่งผมอยู่
อืม
เขากำลังลงยูทูบอยู่
อืม นี่ อะไรอร่อยไหมพี่อา
อร่อย อร่อย
สวัสดีครับชาวเลยชาวเลย
อันนี้องค์อ้ายครับ
ยกมือขึ้นชาวเลย
เรื่องอังครับ อืม
อร่อย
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 แรงหูไหม
อืม
ส่งค่า
ร้อยร้อยจังหู
โอ้ยงูอ่ะ โอ้ย อันนี้องค์เหนือครับองค์เหนืออันนี้องค์เหนือเหนือ
ต้องชิมน้ำมันพี่ทำไมก็ต้องมะนาวขึ้นอีก
เหนือ อันนี้องค์เมืองเลย
อร่อย
อันนี้
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เอาอย่าง
ได้นะอร่อยนะ
เอ
ได้อยู่พี่ได้ได้อยู่
อ
ถึงพี่ใส่เครื่องไปเยอะเลย
ผมว่าอังเพียงองค์นี้ว่าไอ้เอียงไม่อุบเนี่ย เอียงไม่อุบอย่างเงี้ยอุบเสียงอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่รู้อยู่เสื้อดำแล้วนะ
ไม่ผมยกมาตั้งหัวแล้วเนี่ยอยู่ที่ผมแล้ว
ว้าวว้าอุ้ย
รับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย อังหัวเลย โอ้ยองค์ไอ้เป็นแบบนี้อ่ะ
ผมได้ผมได้กินเอง
ยังไงอย่างงี้อ่ะ
ไม่ใช่แล้วมักง่าย
ก็เห็นมันปลาจนเปื่อยเละแล้วก็ไม่ทำอะไร
อะไรนะ
เขาเรียกมักง่าย
ไง ไม่ใช่บอกให้ใส่ตะไคร้ใส่หอมกระเทียมที่ไหน
เออ
มันเห็นแล้ว
เอาไปโยน
เออ
มันเข้าตา
ใส่ทั้งหัวเลย
เออ
ไงแล้วต้มจนปลา
บอกโหสุดยอด
กลับมามาอาหารมุงมาผัวอยู่อัน
เปื่อยหมดแล้วยังมันก็ต้อง โปะโปะโปะเข้าไป
บ้างครับโอ้ยหอบมวยบ่อยพองอีปีครับ
เออ
อืมอืม
ว่าไปบัดนี้เขาเฮ็ดอาหารเมนูพิเศษให้ว่าซั่น
มืออีอิงไปแล้วครับแองแองปลา
ต้มปลา
องปลา
เออ
อ๋อนะถ่ายบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยครับบอกเลยถ่าย
เอาเออเงียบเบิ่งครับโอ้หมูหัวอยู่กับโอ้บังเงาะบัง
บ้านนอกแล้ว
บังเงาะบังเงาะ
เตาแค่เบิ่งเตา
อ่า
อืมเออ
ไฟ
มีเตา
เออเบิ่งดีครับเออ
เบิ่งเตาไฟมันน่ะนะ
เออออกไปครับพี่ครับ
เตากับข้าวก็รู้แล้ว
เอาไปบังเงาะอีกหน่อย บังเงาะบังเงาะโอ
คุณว่าคุณว่าน่าจะค้รบไหมเราว่าโรคจิตแล้วป่ะ
ยอาย อืม
กินนะขมิ้นมันเป็นยานะ
ครับ
กินเลยนะนั่นกิน
อืม
ตลกฮาไม่เป็นไร
กินเลยอยากต้มกิน
ฮะมันไม่กินหรอกไอ้นี่ โน่นคนที่
ก็เหมือนครับทุกวันนี้ก็มาหาเพื่อนเพื่อนเอิงอีกปีแล้วครับ
ร้อนสดอร่อยพี่ต้องร้อน
รักกันรักกัน
ก็อังเมืองเอิงครับ
อืม
อองเมียไม่มีอังไม่ไม่เออ
เออ
พี่อำเภอ ห้องอาวา
โอ้ยจำเนียน เมียหนียังผมพูด
มีเมียเอะออกอ่างตัวเอะอ่างอาย ไม่อ่องงงง่ายอีอายไม่ว่า
พี่กรณ์
ไอ้
เมียหนีไปแล้ว
เง
เมียมันหนีไปแล้ว
เมียมึงอะ
เฮ้ยนี่นะ
เมียพี่กรณ์เนี่ย
โอ้ยเมียอายอง
เอาร้องใหม่พี่ร้องใหม่ร้องต่อ
ถ้าเมียผมหนีไปผมดีใจ
ยังไง
มีไม่เด็ก
มีเมียเอะก็กลัวอ่างเอะอ่างอาย ไม่อ่องอีอายอูอูอายอ่องอา
กล้องโคตรชัดโคตรชัด
เอ เอ็นเอ็นโอเอ็นโอเอ
อ่า
ห่างอายอังเฮาอังงองไอไอโอ้ย มีก็งองว่าว่า เอียหาปะงง เอาเองเหรอพอละจบเพลงใหม่ไอ้
โอเคตบมือหน่อยครับ
ครับโอเคครับผมครับไอ้ครับนี่เอาไว้อีออนครับออกบางกลางครับ
โอเค